<laughs> อยากกินละสิ เขาไม่ให้ให้อาหารนก เดี๋ยวนกมา ไปแย่งปลาลงไปเล่นแย่งปลากินไป แน่จริงบินขึ้นดูดิบินขึ้น เออ นั่นแหละ <laughs> สวัสดีนะคะ วันนี้พามา รอข้ามเรือกลับบ้าน <laughs> ให้อาหารปลา เยอะมากเลย อ๋อ จะบินกินนะ <laughs> เอาใหม่ เอาใหม่ <laughs> เพื่อนหนู มา มานั่งรอเรือ นั่งรอพี่มาก <laughs> มีขำ มีขำ เอ้ย เอ้ย สวัสดีทุกท่านนะคะ ได้ยินไหมอ่ะ ได้ยินแต่เสียงปลาโดดน้ำอะ น้ำลงมากวันเนี้ย ได้ยินบ้างได้ยินเราไหม เธอกลับบ้านยังอ่ะ เลิกงานยัง อืม ไปส่งแถวไหนวันนี้ไปส่งส่งของแถวไหน